ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนได้ครับผมตอนนี้บูมน้อยอยู่ที่ตลาดอะไรนะคิม
สามัคคีไซ
ตลาดสามัคคีไซอันนี้อายุน้อยร้อยล้านครับผม ซิม เจ้าของร้านอาหารแล้วก็กิจการต่างๆอายุเท่ากัน นะครับนี่แหละคนที่จะพาไปติดต่อร้านนู่นนี่นั่น <laughs> นะครับ เดี๋ยวตอนนี้มาตลาดแต่ไม่มีเงินจ่าย ไม่มีเงินจ่ายเลย เพราะว่า อยู่ร้านค้านี่ไออยู่ตามตลาดนะส่วนมากอ่ะ เขาจะรับเงินกีบแหมพี่น้อง เดี๋ยวเอาเงินมา1,000ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเงินไทย 1,000 เนี่ย ในเงินลาวจังหวัด ในเงินลาวจังหวัด
บาทกีบเอา1,000
แลกเงินได้บ่
ต่ำเลย
อันนี้ แลกได้จังหวัด 450,000โอ้โหแลกได้ 450,000
เศรษฐี
450,000หรือ450,000
450,000
โอ้ 450,000โอ้ยพี่น้องข่อยมาประเทศลาวเนี่ยข่อยเป็นเศรษฐีได้นี่ เงิน 1,000 ได้เป็นเศรษฐีค่ะ ค่ะ
อะไรได้จ้ะ
แลกได้ 450,000เงิน 1,000 บาท แล้วบักสมโอเท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้คิมจ่ายเฮา
25,000 25,000
ฮะ ฮะ
25,000
สมโอ 25,000
แมน
ไอ้ 2,500 หรือ 25,000
25,000 60 บาท 50 บาท
25,000ต่อ 50 บาท
แมน
เอา อันนี้ <laughs> มาถ่าเอาเงินนำไข่พี่น้องเป็นมาถ่าเอาเงินเนี่ย น้องๆน้องๆให้ไหนลูก
เอาไป 5,000ให้หน่อยเด้อ เดี๋ยวให้ได้หน่อยนี่
มาเดี๋ยวพี่จะเอาให้เนี่ยคิมมาให้น้องเนี่ย เล็กน้อย มาถ่าเอาคากับเขา
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเงินให้
โอ้โห มีกระจกด้วย อันนี้เรามาแลกอยู่ร้านทองใช่ไหม
แม่นจ้ะ
อันเอาให้ไปค่ะ เงินกี่เปอร์เซ็นต์เอานี่บอ
เออ
เอา
หนึ่งสอง
เดี๋ยวถ่ายรูปนะเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยว ถ่ายทัด เดี๋ยวหนึ่งสอง โอเค
450,000
450,000บ่
450,000 กีบครับ
เอาให้น้องแน่ๆ เอาให้น้องเอาให้น้องมาเลี้ยงแถวลูกมาเลี้ยงแถวเอาเงินครับ บักลาบักลายุแพงได้เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงบุ๋มแลก
คนสะหวันนะเขตเลยบ่
บ่
คนไทยบ่หรือคนลาว
คนลาวเมืองชล
อ๋อ ไอ้ถ่ายคลิปเด้อ <laughs> อันไหน
อันนี้ของวันนี้เนี่ย
เอาให้น้องไปนี่เอาเงินให้น้องไป นี่ไหม
อันที่ไปแลกให้
อ๋อคิมไปแลกเงินอยู่ ได้450,000พี่น้องโอ้เป็นเศรษฐี ใครที่อยากจะมาเที่ยวแนะนำให้มาตอนนี้เลย แนะนำให้มาตอนนี้แต่ว่าถามว่าของมันต่างอะไรจาก ประเทศไทยไหมราคาน่ะ ต่อให้เงินลาวมันเฟ้อก็จริงแต่ค่าครองชีพของเราเนี่ยมันสูง แล้วราคาสินค้ามันก็เทียบเท่ากับประเทศไทยเลยนะครับ
เสียหายได้เยอะ
แต่ถ้าเกิดว่าใคร
4,000
มาช็อปของบางอย่างอ่ะ
ซ้ำนี่พอแล้วเนี่ย
ที่เป็นของที่เราชอบอ่ะ
ให้บูไม่เอา
บางอย่างมันก็ถูกถูกถูก
เอา บูมาให้ลูกน้องกันเนี่ย
ฮะ
ลูกน้องกันเนี่ย
หาอาหารเลยครับ สวัสดีครับ โดย นี่ <laughs> ขอบคุณนะขอบคุณนะ ขอบคุณครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับ